ในสถานการณ์ความขัดแย้งเขาควายระหว่างเขาหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปอยู่ข้างหนึ่งอีกเขาหนึ่งนี่ก็คือจีนกับรัสเซียเนี่ยเราอยู่ตรงกลาง อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องอธิบายต่อและให้เห็นว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาต้องเดินอย่างระมัดระวังที่สุด วิพากษ์วิจารณ์ท่านมาหลายวันวันนี้ ชี้แนะ เพราะผมเห็นว่าท่านกำลังเดินหมากที่น่าสนใจนะ นั่นคือท่านเลือกเดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชา สมาชิกอาเซียน นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเลือกเดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชาเป็นประเทศแรก มีนัยยะสำคัญ ทำไมมีนัยยะสำคัญครับเพราะ วันนี้ อาเซียนประธานอาเซียนคือ อินโดนีเซีย ประธานอาเซียนคืออินโดนีเซียนะครับ ประธานาธิบดีโจโควิโดโดคือบุคคลที่ได้รับการชื่นชม จากทั่วโลกมาก และมีโอกาสที่หมดสมัยของการเป็นประธานาธิบดี นายโจโควิโดโด หรือโจโควีตามที่ชาวอินโดนีเซียเรียกท่านเนี่ยนะมีโอกาสที่ จะเข้าไปเป็นเลขาธิการ สหประชาชาติสูงมาก ความนิยมความนิยม ในนานาชาติของนายโจโควิโดโด สูง และประชากรอินโดนีเซียวันนี้ก็สองร้อยกว่าล้าน เป็นประเทศที่มีประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลก นี่อินโดนีเซีย และเป็นพี่เบิ้มสำคัญของอาเซียนวันนี้ทำหน้าที่ประธานอาเซียนแต่ เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีของไทยไม่ไปอินโดนีเซียก่อน สำคัญนะครับ ประเทศที่สองซึ่งกำลังมีบทบาทในเวทีการเมืองระดับโลกนั่นคือมาเลเซีย การแสดงวิสัยทัศน์ ของนายกรัฐมนตรี อันวาอิบราฮิมในการประชุมสหประชาชาติ สมัยสามัญครั้งที่เจ็ดสิบแปด อันวาอิบราฮิมได้โดดเด่น กลายเป็นผู้นำ ในการประชุม สหประชาชาติที่มาจากกลุ่มประเทศอาเซียนซึ่งเป็นผู้นำที่บทบาทโดดเด่นที่สุด นี่ต้องพูดกันตามความจริงครับ ถ้าจะเปรียบเทียบเศรษฐาทวีสินกับอันวาอิบราฮิม ซึ่งเป็นนายกก่อนเศรษฐาไม่กี่เดือนเนี่ย ต่างกันมาก อันวาอิบราฮิมได้พูดในสิ่งที่ตรงใจกับชาวโลก และตรงกับสถานการณ์ที่เป็นจริง ที่เกิดขึ้น ในอาเซียน แต่เศรษฐาทวีสินพูดเรื่องตัวเอง แนะนำตัวตัวเองว่าเพิ่งเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่และตัวเองจะทำอะไรยังไงแต่ ไม่ได้พูดถึงสถานการณ์ที่เขาสนใจ การประชุมเวทีโลก หรือการประชุมสหประชาชาติเนี่ย เขาจะสนใจว่าแนวความคิด ของผู้นำประเทศ โดยเฉพาะผู้นำประเทศที่อยู่ในสถานการณ์ที่มันร้อน สถานการณ์สถานการณ์ร้อนในโลกเนี่ยมันมีอยู่มาประมาณสักสามบริเวณ สามภูมิภาคในโลก ภูมิภาคที่หนึ่งก็คือ ยุโรปตะวันออก ยูเครน ลัตเวียลิทัวเนีย เอสโตเนีย โปแลนด์ โรมาเนียอย่าง ฮังการีนี่สถานการณ์ร้อน ร้อนเพราะอะไรครับร้อนเพราะรัสเซียบุกยูเครน คนก็สนใจไง สถานการณ์ร้อนที่สอง ก็คือสถานการณ์พม่า ซึ่งมันเกิดสงครามกลางเมืองขึ้น และมันมีผลกระทบต่อประชากร ในภูมิภาคอาเซียนซึ่งมีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะนี่เขาสนใจกัน แต่ เรานี่เป็นประเทศที่มีชายแดนติดกับพม่า สองพัน กว่ากิโลเมตร เราไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เลย กลายเป็นผู้นำของมาเลเซีย อันวาอิบราฮิมลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้ โดยไม่ต้องอ่านท่านเข้าใจไหมครับ พูดจากใจพูด by heart โดยไม่ต้องอ่าน แต่นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย นี่ต้องไปปรับปรุงนะ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาท่านเรียนต่างประเทศท่านพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว ท่านพูดออกจากใจของท่าน ไม่ต้องมาอ่านเป็นนกแก้วนกขุนทอง มันเสียสถานะผู้นำไง ผู้นำทุกคนน่ะ เขาพูดจากใจเขาออกมาจาก by heart เลย ถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็พูดภาษาบ้านตัวเองเนี่ย กล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาไทยก็ได้ มันมีล่ามแปลอยู่แล้ว อ่านเป็นนกแก้วนกขุนทองเหมือนกับที่พลเอกประยุทธ์อ่านน่ะ ดูแล้วมัน ทำลายศักยภาพ ทำลายภาพลักษณ์ ของประชาชนคนไทยเนี่ยนี่ ท่านต้องฟังไว้นะ ท่านนายกเศรษฐา ตอนนี้มันมีโดดเด่นก็คืออินโดนีเซียกับมาเลเซียนี่สำคัญนะครับและภูมิภาคที่สามเดี๋ยว พี่น้องจะไม่รู้ว่ามันร้อนยังไง ก็คือ แอฟริกาเพราะมีการรัฐประหารกันอยู่สองประเทศ กานา กับ บูกินาฟาโซ สองประเทศนี่เขารัฐประหารกันทหารก็มายึดแล้วก็มีวุ่นวายไปหมดตอนนี้นะครับ ดังนั้นท่านทั้งหลายครับมันร้อนกันอยู่สามภูมิภาคนี่คนก็สนใจเนี่ยไม่สนใจภูมิภาคยุโรปก็มาสนใจอาเซียนไม่สนใจอาเซียนก็สนใจแถวแอฟริกา ตะวันตก แอฟริกากลางตอนตะวันตก บูกินาฟาโซกับกาน่าเนี่ยเขามีปัญหากันอยู่ตอนนี้ เป็นปัญหาการเมืองภายในมีการรัฐประหารกันสู้กันอาจจะมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสถานการณ์โลก ดังนั้นเมื่อนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเลือกเยือน กัมพูชา อันนี้ผมมองว่ามีนัยยะสำคัญนะครับ ประเทศกัมพูชามีประชากรประมาณสิบเอ็ดล้านคน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือลูกชายของท่านสมเด็จฮุนเซน ฮุนมาเน็ต ซึ่งจบจากเวสต์พอยต์ เป็นนายทหารและเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี และความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชา กับประเทศจีนเป็นความสัมพันธ์อันดีอย่างยิ่ง นี่ เพราะกษัตริย์ของกัมพูชานี่ครับ สมเด็จ กษัตริย์สีหมุนีนี่ กับภรรยาก็คือราชินีของท่านนี่เพิ่ง เสด็จเยือนจีนมาไปรักษาตัวอยู่ตั้งนานแล้วเพิ่งกลับมานั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชา กับจีน เขาเหนียวแน่นกันมาก และ เหนือกัมพูชาไปตะวันออกของไทยก็คือลาวก็สัมพันธ์กับจีนอย่างเหนียวแน่นกันมาก นี่คือนัยยะสำคัญและผมก็เชื่อว่าทีมการเมืองระหว่างประเทศของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาน่ะน่าจะเห็นจุดนี้จึงเลือกที่จะยืน อยู่เคียงข้าง ประเทศที่มันอยู่ใกล้บ้านเรา นั่นก็คือกัมพูชาลาว และ ลูกพี่ของสองประเทศนี้ก็คือจีน นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเคย ให้สัมภาษณ์ตอนไปสหรัฐอเมริกาว่าถูกบังคับ ให้เลือกข้าง ในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ย รัฐบาลไทยถูกบังคับให้เลือกข้าง เขา ก็คือรัฐบาลเศรษฐาถูกบังคับ และเมื่อท่านเลือกที่จะเยือนกัมพูชาก่อน และ ผมทราบเป็นเราๆว่ากำลังติดต่อรัฐบาลจีน เพื่อที่จะไปเยือนจีน ก่อนการเยือนบางประเทศ ในอาเซียนเสียด้วยซ้ำ ในสถานการณ์นี้จึงต้องบอก กับท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่าอาเซียนเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่ม สามพวก สองกลุ่มสามพวก กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ มีความคิด และทัศนคติทางการเมืองเอียงไปอยู่ข้างมหาอำนาจตะวันตก ก็คือสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปประกอบด้วยหนึ่ง อินโดนีเซีย สองฟิลิปปินส์ สาม มาเลเซีย สี่ สิงคโปร์ นี่สี่ประเทศหลักๆนี้นะครับ อินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์เนี่ย การแสดงออกทางการเมืองระหว่างประเทศนี่เอียงข้างไปยัง สหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ส่วน ที่เอียงข้างไปยังจีนหรือรัสเซียนี่ก็มีหนึ่งเวียดนาม สองกัมพูชา สามลาว พม่านี่ตัดออกไปเพราะพม่านี่เขาไม่ให้ลงคะแนนตอนนี้เพราะเขาไม่ยอมรับ แต่ก็พม่าอีกประเทศหนึ่งแหละครับ ส่วนพวกที่สามคือพวกไม่รู้จะเอายังไง ก็มีบรูไน มีไทย นี่เป็นไปตาม เขาเรียกว่าเป็นไปตามเรื่องเนี่ยเป็นไปตามประเด็นแล้วก็มีติมอร์เลสเต้ ตอนนี้ติมอร์เลสเต้เนี่ยน่าจะเอียงข้างไปอยู่สหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปนี่ จนทูตของติมอร์เลสเต้ประจำพม่าเนี่ยถูกขับออกจากประเทศ ทันทีทันใดภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสถานการณ์ทางการเมืองมันก็เหลือกับไทยกับบรูไนนี่แหละเด้งไปเด้งมา เออบางประเด็นก็เข้าข้างอเมริกาบางประเด็นก็เข้าข้างจีน แล้วบรูไนกับไทยเนี่ยในสถานการณ์ความขัดแย้งเขาควายระหว่างเขาหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปอยู่ข้างหนึ่งเนี่ย อีกเขาหนึ่งนี่ก็คือจีนกับรัสเซียเนี่ยเราอยู่ตรงกลาง และมีบรูไนมาเป็นติ่งนิดนึง เขาก็ไม่สนใจหรอกครับบรูไนนะ ประชากรประมาณสี่แสนคนอพยพอยู่ประมาณสักสามแสนรวมแล้วก็ประมาณเจ็ดแสนคนในประเทศบรูไนนี่ และตั้งอยู่นู่นนะ เกาะบอร์เนียว เกาะซาลาวักไม่ใช่เกาะบอร์เนียวเกาะซาลาวัก แผ่นดินของ มาเลเซีย ซาบาซาลาวัก ไม่ได้มีนัยยะสำคัญ ต่อดุลอำนาจ ทางการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ได้สร้างผลกระทบ ต่อภูมิรัฐศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจความมั่นคง ท่านทั้งหลาย ไทย <laughs> ทุกคนจึงเล็งมาที่ไทยไง เพราะไทยมันอยู่ในพื้นที่ตรงกลางของอาเซียน